ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ คนแต๋วแตก ห้าแยกปากเกร็ด ตอนบ่ายแก่ๆวันนั้น เจดกำลังยืนรอจะข้ามถนน ครู่ต่อมา มีชายหนุ่มร่างสูงโย่ง ใส่แว่นตาดำเดินถือร่มมายืนเคียงข้าง ท่าทางคงอยากจะข้ามถนนเช่นกัน แต่ในตาพิการจนต้องสวมแว่นดำ ใช้ร่มเคาะไปตามทางเดิน ทำให้การข้ามถนน ที่มีรถราวิ่งไปมาลำบากมาก เจดเป็นหนุ่มรูปหล่อนิสัยดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เป็นนิจ เขาขยับเข้าไปใกล้อย่างอ่อนโยน เอื้อมมือไปกุมมือชายในตาพิการอย่างเห็นใจ พลางเอ่ยขึ้นด้วยเจตนาดี
จะข้ามถนนไปฝั่งโน้นใช่ไหมครับ ให้ผมช่วยจูงมือคุณข้ามดีไหมเอ่ย
เขาไม่ได้กล่าวถึงปมด้อยเรื่องในตา แต่การแสดงเจตนาดีอย่างเปี่ยมล้นของเขา ทำให้หนุ่มแว่นดำยิ้มแป้นอย่างพอใจ เหรอเธอใจดีถึงขนาดจะจูงมือฉันข้ามถนนเชียวหรือจ๊ะ
อ๋อ แน่นอน เราคนไทยด้วยกัน มีปัญหาอะไร ไทยไม่ช่วยไทย จะให้ไปช่วยใครกันล่ะครับ
เพื่อแสดงความจริงใจตามคำพูด เจดบีบมือชายสวมแว่นดำแรงๆเป็นการยืนยันว่า ต้องการจูงมือข้ามถนน ด้วยกุศลเจตนาอย่างแท้จริง จ้าจ้า ขอบใจมากนะจ๊ะพ่อรูปหล่อ เจดหัวเราะร่าเริง ที่ชายตาพิการพอใจเขา ถึงขนาดจินตนาการว่าเจดรูปหล่อ เจดชอบใจในคำชมจึงบีบมือชายสวมแว่นดำแนบแน่นกว่าเดิม ซึ่งได้การตอบรับด้วยการบีบมือตอบเช่นกัน เขารอจนรถติดไฟแดงถนนกำลังโล่งๆก็รีบฉุดมือชายแว่นดำเบาๆพร้อมร้องบอกเสียงดังฟังชัด
รถว่างแล้วครับ ข้ามถนนพร้อมผมได้เลย ค่อยๆเดินช้าๆ ระวังจะสะดุดหกล้ม
จ้าใจดีจังเลยนะจ๊ะ
ถ้าไม่ใจดีกับคนไทยด้วยกัน จะให้ผมไปใจดีกับใครกันอีกล่ะครับ คุณ
นี่นาจ้ะ ฉันชื่อนี่นา
ผมเจต ยินดีที่ได้รู้จักคุณนินา
เจดจูงมือชายสวมแว่นดำ ข้ามถนนอย่างระวังเป็นพิเศษ เพราะดูเหมือนอีกฝ่ายจะตื่นกลัวภัยบนท้องถนน บีบมือของเขาจนแน่น ซ้ำยังเอานิ้วเขี่ยกลางฝ่ามือเจดเหมือนเตือนให้ระวังรถราให้ดี เจดเผลอหันหน้าไปโปรยยิ้มให้กำลังใจ คนอย่างเขาถ้าคิดจะช่วยใคร จะคำนึงถึงความปลอดภัยก่อนสิ่งอื่นเสมอ เมื่อเดินจูงมือกันข้ามถนน จนถึงทางเท้าฝั่งตรงข้าม ซึ่งรถเก๋งของเจดจอดอยู่ เขาคิดว่าไหนๆก็ไหนๆ จึงหันไปถามชายสวมแว่นดำ
ผมกำลังจะไปทำธุระแถวจังหวัดนนท์ ถ้าคุณจะไปทางเดียวกัน ผมยินดีพาไปส่งถึงที่พัก
ตายจริง คนรูปหล่อใจดีอย่างนี้หายากนะจ๊ะ โอเคจ้ะ นี่นาก็กำลังจะกลับที่พักแถวสี่แยกแครายจ้ะ
ข้างหน้าโน้นอีกไม่ไกล เป็นรถเก๋งสีครีม รถผมเอง เราจะไปขึ้นรถคันนั้นด้วยกันครับ
ได้สิจ๊ะรูปหล่อของนี่นา ชายหนุ่มหัวเราะร่วนให้กับมุกตลก คำพูดกระตุ้งกระติ้งของชายตาพิการ จริงสิ การมีอารมณ์ดีมองโลกสวยอยู่เสมอ ย่อมทำให้คนอย่างพวกเขาสามารถสู้ชีวิตได้ถึงไหนถึงกัน ระหว่างนั่งอยู่บนเบาะหน้าของรถคู่กัน เจดสตาร์ทเครื่องเสียงดังกระหึ่มตามประสารถมือสอง แล้วเอื้อมมือไปจับเกียร์กระปุกแบบรถรุ่นเก่าล้าสมัย ชายสวมแว่นดำเอื้อมมือนุ่มมากุมอยู่บนหลังมือของเขา คาดว่าคงกลัวฝีมือขับรถของคนแปลกหน้า เจดรีบตบมือขวาบนหลังมือชายสวมแว่นดำเบาๆเป็นเชิงปลอบโยน
ไม่ต้องกังวลครับ แครายอยู่ใกล้แค่นี้เอง เดี๋ยวก็ถึงบ้านของคุณแล้ว ยินดีเหลือเกินที่ได้รู้จักกับคุณนี่นา คนอย่างคุณถูกสเปคผมที่สุดเลย รู้ไหมครับ
เจดหมายถึง การรู้สึกชื่นชอบพ่อค้าขายลอตเตอรี่ในตาพิการคนหนึ่ง ซึ่งแวะขายลอตเตอรี่ที่บ้านของเขาเป็นประจำ รายนั้นมีอารมณ์ขันเหลือเฟือ งัดเอามุกตลกมาเล่าให้ฟังอย่างไม่จบไม่สิ้น ฟังทีไรเขาก็หัวเราะงอหงายที่นั่น แต่คำพูดของเขาทำให้ชายสวมแว่นดำ บีบหลังมือที่กุมเกียร์กระปุกของเจดแน่นขึ้น เหรอ นี่นาถูกสเปคเจดตั้งแต่แรกเห็นเลยหรือจ๊ะตัวเอง
โอ้ย ยิ่งกว่าคำว่าถูกสเปคซะอีก เคยมีคนอย่างคุณอยู่คนหนึ่ง ตอนอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เขาทำเอาผมหัวเราะจนท้องคัดท้องแข็ง
เจดหมายถึง ชายสายตาพิการขายลอตเตอรี่ ที่โชว์มุกตลกเต้นร็อกให้เขาดู สไตล์พี่เบิร์ดธงชัย แล้วก้าวพลาดเหยียบเปลือกกล้วยจนหัวทิ่ม แต่ก็ยังหัวเราะหน้าเป็นอยู่ได้ ทว่านี่นาเข้าใจความหมายของเขาไปอีกอย่างหนึ่ง ไม่เชื่อหรอก ถ้าอยู่กัน2 ต่อ 2แล้วตัวเองยังจะหัวเราะออก งั้นอีกเดี๋ยวพอไปถึงที่พักของนี่นา เจดแวะที่ห้องเขาสักแป๊บหนึ่งนะ
ได้เลย ผมส่งคนอย่างคุณทั้งที ต้องส่งให้ถึงที่ ถึงก้นครัวทีเดียว ไม่งั้นผมคงนอนตาไม่หลับ
เจดหมายความตามที่พูดเขามีเจตนาดีสมชื่อ ไหนๆก็ให้ชายแว่นดำติดรถจนถึงแคราย ถ้าไม่จูงมือพาไปส่งถึงในบ้านก็ดูจะกระไรอยู่ จริงนะ นี่นานึกไม่ถึงเลยว่า วันนี้จะได้มีความสุขกับคนหล่อ
แหมพูดเล่นอยู่เรื่อย ผมก็แค่หน้าตาพอดูได้เท่านั้น ไม่ลงไม่หล่ออะไรหรอกครับ
คนหล่อแล้วก็ ชอบถ่อมตัวเองเสมอแหละ เจดหัวเราะร่วน กับการแกล้งทำกระตุ้งกระติ้งของชายสวมแว่นดำ เขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่แล้ว จึงชวนพูดชวนคุยแก้เหงาไปตลอดทาง จนถึงสี่แยกแครายในเวลาสั้น
ติดไฟแดงครับ
เขาบอกให้ชายตาพิการรู้ว่าหยุดรถด้วยเหตุใด
พอไฟเขียว เราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือตรงไปดีเอ่ย
เลี้ยวขวาสิจ๊ะ นี่นาพักอยู่ที่โรงแรมฝั่งซ้าย เลยสี่แยกไปราวๆ500 เมตรเอง
อ้าว ไม่ใช่คนนนเหมือนผมหรอกเหรอ
นี่นามาจากแปดริ้วมาทำธุระแถวปากเกร็ด ว่าจะกลับเย็นนี้เลย แต่เจอกันแล้วบางทีจะค้างที่โรงแรมต่ออีกสักคืนสองคืน ชายสวมแว่นดำ พูดมีลับลมคมใน เผอิญการจราจรอันคับคั่ง ทำให้เจดมัวแต่เหลียวซ้ายแลขวาเพื่อเอารถเข้าชิดซ้ายเลี้ยวเข้าโรงแรมม่านรูด เลยไม่ทันได้ยินคำพูดของนินา จะแปลกใจเล็กน้อยก็ตรงที่อีกฝ่ายชี้มือบอกห้องพักได้ถูกต้อง ขณะเลี้ยวรถเข้าไปจอดหน้าห้องพัก โดยมีเด็กของโรงแรมช่วยรูดม่านให้ เจดก็นึกไปเสียว่า ธรรมชาติย่อมชดเชยความบกพร่องให้คนเราอย่างสมน้ำสมเนื้อ คนตาไม่ดีประสาทสัมผัสก็จะดีเป็นพิเศษ ดับเครื่องยนต์แล้วเจดกุลีกุจอลงจากที่นั่งคนขับ เปิดประตูรถบริการให้ชายสวมแว่นดำ รวมทั้งจูงมือไปเปิดประตูส่งชายสวมแว่นดำถึงในห้อง ซ้ำยังเป็นธุระ ช่วยเปิดเครื่องทำความเย็นให้ เมื่อจบภาระความเป็นพลเมืองดีแล้ว เจดก็จับมือนินาเพื่อร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย แต่นินา ซึ่งสูงใหญ่กว่าเขาชนิดบังกันมิด ดึงร่างผอมแห้งของเจดเข้าไปกอดแน่น จนต้องถามอย่างแปลกใจ
โอ้อะไรกันครับนี่กอดผมทำไม
อ้าว ตอนนี้เราอยู่กัน2 ต่อ 2นี่นามีกล้วยหอมติดมือมาด้วย อยากรู้นะ ว่าถ้ากินของนี่นาแล้วยังหัวเราะออกอีกไหม พูดขาดคำก็กระชากแว่นดำโยนทิ้งไปบนเตียง ยื่นหน้ามาจะประกบปากจูบเขาให้จงได้ จนเจดอุทานอย่างตกใจ
อ้าวคุณไม่ใช่คนสายตาพิการหรอกหรือนี่โอ้ my god โอ้ no
ตาพิการบ้าบออะไรกันจ๊ะ ตัวเองทำให้เขาหลงรักซะแล้ว เราจะมีความสุขกันคืนยันรุ่งไปเลย มามะมามะ มาจูบกับนี่นาซะดีๆ สุดหล่อที่แสนจะน่ารัก มามะมามะ
โอ้โอ้โอ้อย่าอย่าอย่าไม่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 อย่าทำมาบ้ากับผมนะไม่งั้นผมร้องให้คนช่วยจริงๆด้วยโอ้
เรี่ยวแรงอันมหาศาลปานกระทิงเปลี่ยว รวมทั้ง บทเลิฟซีนที่นินา พยายามจะยัดเยียดให้เขา ต่อให้โง่กว่านี้อีก100 เท่า เจดก็ต้องเดาออกว่านินาเป็นสาวประเภทสอง ซึ่งตัวใหญ่กว่าเขาบานตะเกียง เขาดิ้นเต็มแรงจนหลุดจากอ้อมแขนกำยำ ก่อนจะวิ่งหนีไปรอบๆห้อง นินาก็หัวเราะร่าไล่กวดถึงไหนถึงกัน เจดตกใจสุดขีดจนร้องกรีดเหมือนพวกตุ๊ดพวกแต๋ว นี่นาเลยเข้าใจผิดกันไปใหญ่ นึกว่าเขาเล่นตัว วิ่งไล่ตะครุบเพื่อจูบปากให้จงได้ ในที่สุดเมื่อวิ่งหนีไปจนตรอกอยู่ตรงมุมห้อง เจดตกใจสุดขีดร้องกรีดออกมาสุดเสียง เดชะบุญคุณพระช่วย ที่เขาไม่ได้ปิดประตูห้องสนิท พวกเด็กของโรงแรมได้ยินเสียงร้องวิดไว้ก็ตู้วู กรูกันเข้ามาดึงตัวเขาออกจากห้อง ไปทันก่อนจะเสียทีนี่นา เจดรีบเผ่นขึ้นรถสตาร์ทเครื่องถอยหลังออกจากม่านรูด แล้วกลับลำมุ่งหน้าออกจากโรงแรมแห่งนั้น พลางสาบานกับตัวเองเสียงขรม ต่อไปนี้ไม่ว่าใครจะเป็นจะตายยังไง เขาจะไม่เข้าไปยุ่งด้วยเด็ดขาด เพราะเจดผอมแห้งแรงน้อยไม่มีทางต่อสู้เพื่อป้องกันตัวเองได้เลย อนิจจังอนิจจา